ฮัลโหล วันนี้พามารีวิวนะครับร้านเบเกอรี่ร้านครัวซองมันเป็นคาเฟ่แหละครับ แต่ว่าที่ดังๆเนี่ยของเขาคือครัวซองอยู่หน้าบ้านบอยเลยนะครับ ชื่อว่าร้าน Chez Nous Chez Chez Nous นะครับ Chez Nous Bakery นะครับไปอยู่แถวแถวเชียงแถวแถวสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ก็ chez nous แปลว่าบ้านของเรานะครับ มันเป็นร้านที่เป็นแบบร้านเล็กๆ แต่ว่าอบอุ่น แล้วก็ค่อนข้างดังมากตอนนี้คือรถรถอะไรเต็มเลยนะครับจอด
작은 네 손은 그때도 지금도 날 위해 따뜻했던 공.
เหมือนกันต้องเสี่ยงดูนะ อย่างบอยมาวันนี้ก็ตั้งใจจะมาซื้อครัวซองทุก ทุกอันที่อยู่ในร้านเพื่อมาลองชิมดู ปรากฏว่าหมดเกลี้ยงเลยนี่ครับ นี่คือเพิ่งแบบตอนเที่ยงเองนะฮะ ก็คือแทบจะไม่เหลือ อะไรแล้ว ก็เหลือได้มาอยู่ สี่ อย่างด้วยกันนะ แต่โชคดีคือได้ signature ของเขามาตัวหนึ่งก็คือว่าชื่อว่าอาติซานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าแต่ละอันเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ที่สำคัญคือเขาบอกว่าร้านเนี่ย import แป้งแล้วก็เนยเนี่ยมาจากฝรั่งเศสโดยตรงเลยนะครับ นี่ ก่อนที่จะไปครัวซองนะ จะบอกว่า ลาเต้เย็นอร่อยมาก แต่ต้องสั่งหวานน้อยนิดนึงนะคนมันค่อนข้างหวานไปว่า แต่พอสั่งหวานน้อยปุ๊บแล้วโห ดีมาก นี่ถุงน่ารักมาก ตัวแรกเลยนะครับ ชื่อว่าอาติซาน เลยนะครับ แต่เขาบอกเขาทำยังไงไม่รู้ให้มันตีแล้วสูงขึ้นมาเป็นแบบ หอคอยอย่างเงี้ย เขาบอกว่า เป็น signature แล้วก็หากินได้ที่เดียวที่จังหวัดที่ในเชียงใหม่เนี่ยหากินได้ที่เดียวได้คือที่ร้านของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อืม อยากจะแหกให้แต่อยู่ในรถแหกไม่ได้ เนื้อเหมือนครัวซองเลยครับ คือว่ามากินร้านนี้หลายรอบละ แต่ไม่เคยกินตัวนี้เลยคือเนื้อเหมือนครัวซองแต่ว่าแน่นแน่นมาก คือมันไม่เหมือนร้านอื่นๆ มันไม่เหมือนครัวซองร้านอื่นๆนะครับ คือมันหอม ไม่ได้หวาน น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าได้ความรู้สึกของความฉ่ำอ่ะ ข้างนอกกรอบ ข้างในฉ่ำ อืม ตัวอาติซานก็จะ เนื้อแป้งอะไรเหมือนกับตัวครัวซองทั่วๆไปเลยครับ เพียงครัวซองทั่วไปของร้านนี้นะครับ แต่ว่าแน่นกว่าหนึบกว่า เขามีนี้ให้ด้วยนะ เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นครัวซองพื้นฐาน basic ของเขานะครับ จริงๆเขาจะมีชื่อเรียกนะเก๋ๆหลายๆตัว แต่บอยจำไม่ได้เนาะบอยก็เรียกฉบับชาวบ้าน รีวิวแบบชาวบ้านนะ อันนี้ขออนุญาตเทียบกับพีชครัวซองเนาะ คือพีชครัวซองอ่ะ ความอร่อยคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าบอยรู้สึกว่าของเขาไอพีชครัวซองมันจะชั้นมันจะแน่นละเอียดกว่า แต่อันนี้มันจะเบากว่านิดนึง แต่อร่อย กินแล้วรู้เลยว่าแบบ ว่าว่าเนยกับแป้งไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาอะไรเงี้ย ลักษณะพิเศษก็คือข้างนอกกรอบจริงๆนะกรอบมาก แต่ข้างในอ่ะฉ่ำแบบฉ่ำอ่ะ มีความหอม อร่อย แต่ไม่ไม่หวานเลยอ่ะ กินแล้วรู้สึกไม่ผิดเท่าไหร่ ทั้งที่มันเป็นแป้ง อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นครัวซอง ลาวานมสด คือจริงๆมันจะเป็นข้างในมันจะเป็นเหมือนครีมนมสดอะแต่แบบ อย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหม อย่างเงี้ย อ่า จริงๆคือถ้าเกิดกรีดแล้วออกมา น่าจะเป็นนมสด เยิ้มออกมาอะไรเงี้ย แต่เราอยู่ในรถนะเราก็ไม่สามารถทำได้ คือครัวซองเหมือนเหมือนธรรมดาเลยครับเพียงแต่ว่าน่าจะฉีดฉีดตัวนมสดเข้าไปอ่ะ ก็คือสำหรับ อย่างที่บอยบอกครับว่าครัวซองเขาว่าไม่หวาน แต่หอมแล้วถ้าเกิดคนที่แบบเหมือนชอบความหวานหวานหน่อยหรืออะไรเงี้ยก็จะเติมเข้าไปได้นะครับ ก็จะเหมือนแบบมีไส้มีอะไรเงี้ยมีนมสดเข้าไปก็ทำให้ความอร่อยมันเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่ชอบมีความหวานนิดนึงอะไรเงี้ย จริงๆมันชอบอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวสตรอเบอรี่ มันก็อร่อยเพียงแต่ว่าวันนี้มันหมด อร่อยอร่อยมากๆเลยนะตัวสตรอเบอรี่อันนี้ก็คือโอเคอยู่นะ พอมีนมมันก็จะเพิ่มความเย็นๆฉ่ำๆเพิ่มเข้าไปอีกครับ อืม อันที่สี่นะครับที่สามารถซื้อได้ในช่วงเวลานี้ก็คืออัลมอนด์เอ่อแมคคาเดเมียนะครับ ก็จะแบบพวกแมคคาเดเมียสตรอเบอรี่เนี่ยเขาก็จะเหมือนมี แพ็กเกจที่ห่อมาให้ด้วยเนาะ อันเนี้ย ข้างในไม่มีไส้นะ แต่เขาราด ราดข้างบนมาให้ เพิ่งกินครั้งแรก อร่อยครับไม่เหรอส่วนตัวไม่ชอบไม่ชอบแมคคาเดเมียเท่าไหร่ แต่วันนี้ตอนแรกก็คือกะจะแบบเป็นพวกหน้าไส้สตรอเบอรี่อัลมอนด์มาแต่ว่าของหมดเลยครับ ก็ทานได้ครับสำหรับคนที่ชอบแมคคาเดเมียน่าจะชอบอยู่ พอมากินอันนี้เยอะๆแล้วรู้สึกว่า ลาวานมสดอร่อยจัง
불완전했던 내가 널 만난 뒤 완성을 꿈꿔.